สวัสดีครับพี่น้องปองกุกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่า เหมือนเดิมครับมื้อนี้มาพบกับบรรยากาศ ช่วง แลงๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับอยู่ที่ สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับมื้อนี้อยู่เทิง เวทีเลยครับ นี่ครับรอบๆบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ นี่ครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มา พบกับบรรยากาศอยู่ บนเวที สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับบรรยากาศนะครับช่วงลำแรงค่ำๆนะครับทีมงาน กำลังสิเข้า มาซ้อมอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ นี่บรรยากาศดีนะครับ อยู่ที่หมอลำเพชรลำเพลินครับ รอบๆบริเวณ นะครับท้องฟ้ามื้อนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นๆจะเข้ามาแล้วครับ เข้าสู่โหมดหน้าหนาวแล้วนะครับพี่น้อง ดีใจไร เข้าสู่โหมดหน้าหนาวแล้วนะครับ โอ้ลมพัดวีวี นะครับพี่น้องลมพัดวีวีเลยนะครับ นี่ ทีมงานเฮาเฮ็ดหยังกันเนาะอยู่เทิงเวทีเนาะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศดีนะครับลมพัดวีวี นะครับอยู่ที่ สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ บรรยากาศดีอีกมื้อนึงนะครับ พาพี่น้องก็มานะครับชม ชมกับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ แสงแดดกำลังจ้านะครับพี่น้อง นี่ อยู่ที่นะครับ อันนี้เป็นสั้นอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดี นะครับโอ้ทีมงานห้อง กำลังเฮ็ดหยังน้อครับพี่น้องโอ้แสดงว่า กำลังขึ้น กำลังขึ้นสลิงบ่นี่ครับ ทีมงานติดตั้ง สลิงนะครับพี่น้อง มาพบกับบรรยากาศอยู่นะครับ บรรยากาศอยู่เทิงเวทีอันนี้อยู่สั้น อาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องครับสูง ครับ ลมพัดกับลมเย็นนะครับพี่น้องบรรยากาศดีอีหลี นะครับบรรยากาศ วันนี้นะครับ บรรยากาศดีดีมากนะครับ ครับกับบรรยากาศ โอ้ ทางพุ่นกำลังยิงนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางพุ่นนะครับพี่น้องกับบรรยากาศ ช่วงแรงๆช่วงแรงๆนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีอารมณ์เย็นดีพี่น้อง นะครับอยู่เทิงนี่นะครับ อยู่เทิงนี่ลมเย็นดีครับพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับอยู่เทิงเวที ลมเย็นดีนะครับพี่น้องครับ นี่ก็นั่งร้านนี่ก็สั้นที่ สั้นสามนะครับ แต่มันต่อขึ้นไปก็ต่อขึ้นไปอีกนะครับหกสั้นนะครับเวทีของเรา ครับเวทีของเราต่อขึ้นไปอีก หกชั้น นะครับ ถือว่าอยู่ชั้น เทิงสุด ก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ เวทีเฮาเย็นสบายครับพี่น้องครับ ถือว่าเย็นสบายนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง ทีมงานห้องกำลังนะครับ ติดขั้นสลิงนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ บนเวทีนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องช่วงครับ เฮ้ย ยิงยาง อันนี้ก็จะเป็นนะครับเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง กันสาดหรือว่าตาลุ่มนะครับ อีก หม่องหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ไอ้หำแหล่นะครับพี่น้องบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าครับพี่น้องครับ ตะเวนรับขอบฟ้านะครับ บรรยากาศดี อีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องครับครับ ไทยเป็นน้องเอิงนะครับ อยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องบรรยากาศดีอีหลี นะครับ นี่ครับ ทีมงานเฮานะครับกำลังนะครับ ขึ้น กำลังขึ้นสลิงครับพี่น้องนะครับเพื่อจะทดสอบ นะครับ เพื่อจะทดสอบ คาน สลิงเฮานะครับ นี่ครับ โอ้เบิ่งยังสีเวทีใหญ่นะครับพี่น้องท่านได้เอา ท่านได้เอาสากท่านได้เอาหยังใส่ถือว่าเวทีเราใหญ่มากนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นะครับโดยรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ทีมงานงานเฮากำลังจะ ใส่ฉากนี่ครับ เออใส่สลิงนะครับ เพื่อจะมาทดสอบ นะครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ว่ามีอย่างไรครับพี่น้องไทยบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ช่วงแรงๆนะครับบรรยากาศดี นะครับฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อนะครับวันที่เก้า เปิดวงหมอลำเพชรลำเพลินอยู่ที่สนาม โรงเรียนบ้าน หนองเนียนะครับพี่น้องอยู่ข้างบึงบ้านแพงแหละครับ ฝากพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับ ก็ขอคำว่า นะครับสวัสดีครับจงมาพบกันในคลิปต่อไปครับ